สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวของที่เราได้กันนะคะ จะเป็นอะไรเราไปชมกันเลยโอ้ยต้องค่ะ โอเคค่ะ ก็ของอย่างแรกก็จะเป็นของที่ได้จากเพื่อนนะคะ เป็นสกุชี่นะ ก็แบบว่านี้นะ แล้วก็จะมีของพัสดุนะคะ นี่นะคะ ที่จริงเนี่ยเราแบบว่ามีมีถุงพัสดุอยู่นะคะ แต่ว่า พอดีเราแบบว่าทำคลิปแกะอยู่นะ แล้วก็มันจะกดตัดต่ออะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ไปกด โดนตรงที่ปิดเราก็เลยเออถ่ายใหม่ก็เลยไม่เอาใส่แล้วก็เลยมาทำใหม่เลย โอเค อันนี้ได้วันนี้ อันนี้ได้เมื่อวานนะคะ เพราะว่าเราเราเพิ่งมารีวิววันนี้เพราะอะไร เพราะเราไม่ว่างนะเมื่อวาน ก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนะ อันนี้มีตำหนินะคะที่ปาก เห็นไหมอ่ะ จะมีตำหนิอยู่นะคะ สังเกตดูแล้วกันนะ อันนี้มันไม่สโลนะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ มาการอง สโลนิดหน่อยนะคะ มีแท็กค่ะ อันนี้ เราแบบว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าเขาก๊อปมา ไม่รู้ว่ามันใช่แบบว่าของเรโดหรือเปล่านะ เราไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันของแท้หรือของปลอม ค่ะต่อมาก็จะเป็น Hello Kitty Cake ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะ อันนี้ที่เราเลือกมาก็เพราะว่า มันน่ารักดีแต่ว่ามันไม่สโลอะ แต่เรากลัวสปริงเคิลแบบว่าหลุดนี่แหละ ต่อมาก็จะเป็นแซนด์วิช มันไม่สโลนะคะ แล้วก็ จะเป็นนี้นะคะ Hello Kitty เพื่อนให้มันดำเดี๋ยว แต่ไม่เป็นไรนะคะ Hello Kitty Hamburger แล้วก็ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เพื่อนเราเล่นแบบว่าไม่ชำรุดผุขาดอะไรเลย สโลนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เราชอบมากเลยอ่ะ มันสโลมากนะคะ ได้ถุงปิว โอเค เดี๋ยวเราขอไป เอ้ย โอเค เอาไว้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะ มาดูอันต่อไปที่เพื่อนให้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ของที่เพื่อนให้มา อุ๊ย เราพูดผิด อันนี้ from ปูเป้ นะ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันเลย สวัสดีจ้ะน้องฟิว พี่ชื่อพี่ปูเป้ พี่ พี่ดีใจจังเลยที่ได้เทรดของกับน้อง น้องน่ารักมาก เอฟ ซี ฟิวจะ ถ้าของน้อยไปก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปพี่จะส่งสลามไปให้ น้องอยากได้อะไรก็บอกพี่ได้นะ ครั้งนี้พี่ส่งสกุชี่ไปให้ มีทั้งทำเองและซื้อมาให้น้อง พี่สาวสลามลานน้อง สลามลานน้องน่าเล่นมาก บาย อันที่จริงเนี่ยพี่คนนี้อ่ะ เราก็รู้จักเขาอยู่นะคะ แต่ว่าพี่ปุ๊เป้ไม่ใช่คนที่ทำคลิปนะ ไม่ใช่คนที่ทำคลิปสอนทำสลามสูตรมัชเมลโล่นะคะ พี่ปุ๊เป้เรารู้จักอยู่แล้วอยู่ที่แพร่นะเขาส่งมาจากแพร่นะ นี่ลายเซ็นเขาน่ารักมากเลยจากพี่ปุ๊เป้ นี่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะ เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอเคต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เราเปิดขายสลามนะคะ แต่ไม่ใช่ทางเน็ตเป็นทางที่โรงเรียนนะ แล้วก็ มีน้องของพี่ปูเป้เนี่ยซื้อของเรา ก็คือน้องน้องของพี่ปูเป้อะเรารู้จักอยู่ป สาม แล้วก็ซื้อของเราไป แล้วก็อันเนี้ยนะ เดี๋ยวเรามา แล้วก็ไปเล่นดูพี่ปูเป้เห็นก็เลยว่าขอลองสั่งบ้างโอเคมาแกะอันนี้เลย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ อันนี้ก็เป็นโน้ตเหมือนกัน มาอ่านกันเลย ออเดอร์สลามน้องฟิลพี่ขอส่งสลามสูตรมัชเมลโล่ขนาด เอ้ย พี่ขอสั่งสลามสูตรมัชเมลโล่ขนาดสี่ออนซ์หนึ่งกระปุก bye bye จ้าจากพี่ปูเป้ โอเค เดี๋ยวเราทำให้นะ ที่เราให้น้องเขาไปก็คือสลามสูตรมัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันเลย เป็นดีคอนเทมอ่ะ อึบ เอออุ้ย แบบว่ามันแบบ โอ้โห เฮ้ย อันนี้น่ารักมาก มันไม่สโลว์เดี๋ยวเรามาแกะเลย อ้า อึบ อันนี้พี่เขาทำเองแน่เลย squishy homemade เอ้ย อุ้ยน่ารักมาก อ้าวอะไรแข็งๆเนี่ย อ๋อ น่าจะ อุ้ยเป็นแครกเกอร์อะ slow นะ slow อยู่เมื่อกี้ไม่เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่นะน่ารักมากเลยอะพี่เขาว่าล่ะ วิขอบคุณมากค่ะพี่ปุ๊เป้ เคยเก็บถุงทิ้งแค่นั้นแหละ ต่อมาก็เดี๋ยวมาดูอันที่ซื้อมาก่อนดีกว่านะ ก็จะเป็นนี่นะ นี่พี่เขาซื้อมาแน่เลย เป็นจัมโบ้บัน นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกเลยนะ แล้วก็เป็น Hello Kitty ไม่สโลนะ โอ้ย โดนกล้องต้องขอโทษ แล้วก็จะมีอันนี้ Hello Kitty Hamburger นะคะ เลือก เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อุ้ยมีตำหนิด้วยแต่ไม่เป็นไรนะ เราก็ชอบ เดี๋ยวก่อน โอ้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ที่เราตัดต่อไปเขาแบบว่าอันนี้นะ ไม่เป็นไรหรอก ก็จะเป็นอันนี้ ที่เราบอกไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty แล้วก็จะมี แล้วก็อันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะคะ อันนี้เราแกะแล้วว่ามัน มันตำหนิอะ แต่ไม่เป็นไรนะ แบบว่าอย่าแบบว่าอย่าว่ากันเลยอะ มันน่ารักดีนะ แต่ว่ามันตำหนิเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เล่นได้ วิอันนี้น่ารัก นี่ slow มาก เดี๋ยวมาแกะกันเลย วิพี่ไหมพี่เขาทำ slow อะ เราทำแล้วแบบว่ามันไม่ slow เลยอะ เออ น่ารักมาก อ๋อ น่ารักมากเลยวีมีกากเพชรด้วยนะ เนี่ย ที่จริงถุงอะ มันใส่ในถุง slow มาก เมื่อกี้นะ โอเคก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะ ที่จริงเราไม่ได้ทิ้งโน้ตหรอก เราจะเก็บโน้ตไว้ แต่ว่าเราแค่ทิ้งที่คอนเทนต์ <gasps> เพราะมันใช้ไม่ได้ละ โอเค มาดู ว้าว มีคนส่งมาให้เยอะมาก ไม่ใช่ส่งนะ ก็อย่างแรกก็จะเป็น ของพี่ปุ๊เป้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ของพี่ปุ๊เป้ โอ้ย ขอโทษค่ะโดนกล้อง อันนี้ก็ของพี่ปุ๊เป้ เป็นแครกเกอร์ แต่ว่ามีตำหนินิดนึง อันนี้ของพี่ปุ๊เป้ อันไหนอีกอะของพี่ปุ๊เป้ พี่ปุ๊เป้ส่งให้แค่สี่ชิ้นใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้ย หนึ่ง สอง สาม อืม อันนี้ของพี่ปุ๊เป้ อันต่อมาจะเป็นของเพื่อนเรานะคะ ก็จะมีเป็นนี่ Hello Kitty น่ารักมาก อันนี้ของเพื่อนเราที่เทรดของกัน แล้วก็นี่นะ สโลนะคะ ก็อันนี้ อันนี้เราชอบมากเลย มันน่ารักดี เราเลือกเองกับมือ สโลมาก เดี๋ยวเราจะมารีวิว Squishy Collection นะคะ วันอื่นก่อนละกันไว้ว่างๆด้วย ตัวนี้อันนี้น่ารักมากเลย แต่มันไม่สโลนะ อันนี้ก็เป็นแท็กนะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิช เรายังไม่แกะดีกว่า เฮ้ยเราแกะเลยดีกว่านะ จะได้เห็นแท็กชัด อึ๊บ เวลาเราของอะไรปุ๊บอะ เวลาเราได้ของมาเราจะแกะทันทีเลย อึ๊บ เป็นแท็กเยอะมาก นะคะโอเคก็มีคนให้มาเยอะ เอ้ยเราลืมไปว่ามันมีอันนึงเดี๋ยวเราขอไปเอาก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหนนะนี่ อุ้ยภาพแตก รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเอาก่อน
ฝึกฝนนะครับผมต้องมีการ
ค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมุมกล้องใหม่แล้วนะนี่นะเป็นนี่นะ
เป็นคนเดียวที่ทำ อยู่ด้านนอกผมไม่มีใคร
อันนี้เป็นแท็กนะคะเราจะเก็บแท็กไว้แต่ว่าจะ
นะครับผมแต่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีก็ไม่มีงานทำ
เอาถุงซิปออก
นะครับผมแรกๆยังไม่ได้เป็นนักร้องนะฮะไปอยู่ไหนนะครับผมเขาก็บอกว่า
เป็นอันนี้จากเพื่อนนะ อึ๊บ อ่า
ให้ไปกรีดยางอยู่นะครับผมแต่ก่อนที่จะกรีดนะฮะต้องไปฝึกอบรมซะก่อน
แย่ เอ้ย นี่เป็นแท็กนะคะ
นะครับผมเป็นความภาคภูมิใจมากนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ของพี่ปูเป้นะหุยสโลอะแต่ว่ามันดำของเพื่อนเรา
กรีดยางนะครับผม
ไม่ใช่ของพี่ปูเป้
โอ้โหเยอะมากครับอาจารย์เยอะมาก
สโลอยู่แหละ โอเค ก็อย่างแรกก็จะมี
ครับผมเยอะเลย ต้องกรีดให้ต้องกรีดให้ดูวิธี
ว่ายตก จัมโบ้บัน สองอันแต่ว่าคนละหน้าแล้วก็มีตำหนิ
อ่าวิธีกรีดอ่าเขาจะสอนเรื่องส่วนสูงนะฮะของต้นไม้นะครับผมต้นยางนะครับผมก็จะสูงประมาณ
ต่อไปก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
เราจะกรีดนะฮะประมาณ ร้อยห้าสิบเซนติเมตร
มีตำหนิอันหนึ่ง
นะครับผม
แล้วก็มีมีตำหนิสองอันอันนี้ของพี่ปุ๊เป้อันนี้ของเพื่อนเรา
ร้อยห้าสิบนะฮะอ่ากรีดอ่าให้ได้สามสิบห้าองศานะครับผม
ต่อไปก็จะเป็นพวก
ก็ดีนะจะต้องดีนะ
อันนี้นะคะ เป็น Jumbo Panda Bun เอ้ย mini Jumbo Panda Bun อันนี้เป็นมินินะคะ อันนี้ก็เป็นมินิ อันนี้เป็น mini bun นะคะ
ครับผมต้องต่อลิ้นดีด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ
ครับผมลิ้น
อันนี้มันไม่ใช่แท็กอะมันเป็นป้ายราคา
ใช่ครับผมลงมาไปด้วย
แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Hello Kitty แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นแซนด์วิชค่ะ ไม่ใช่ของพี่ปุเป้นะ แล้วก็มาการองเค้ก
กีถูกลักษณะครับผมกีถูกลักษณะกีถูก
นี่นะคะแท็ก
อากีได้
เราคิดว่ามันไม่ใช่ของเบรโดอ่ะ มันเป็นของเลียนแบบเราไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เป็นสกุชี่ homemade นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยถ้าอันนี้พี่ปุ๊เป้เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน มีเสียงด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้น่ารักมาก มันนุ่มนะแต่ว่ามันไม่สโลม ก็หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ทั้งหมดมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามชิ้น โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะคะ ก็กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย